วันนั้นคือเมื่อไม่เมื่อล่าเมื่อไม่ไม่กี่วันมานี้ค่ะมีแบบว่า มีการตั้งคณะกรรมการตรวจห้องขึ้นมาตรวจห้อง member ว่าแบบเฮ้ยสภาพการเป็นอยู่เป็นยังไงไปทำห้องเขาแบบรุงรังหรือเปล่า อะไรแบบนี้เผื่อแบบ เขาแบบเหมือนต้องการให้แบบรักษาห้องให้ดีเผื่อแบบวันหนึ่งเราย้ายออกไปอะไรเงี้ยแบบมันจะได้ไม่เกิดความเสียหายมากมายอืม เพราะถ้าแบบอ่ะวันหนึ่งเราแก้เราย้ายออกไปก็ต้องมีแบบรุ่นน้องเข้ามาอยู่แทนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เลยแบบมีการตรวจเขาเรียกตรวจประจำตรวจประจำเดือนหรือตรวจมันจะมี เดือนละครั้งหรือแบบสองสามเดือนครั้งนี่แหละทุกอย่างใช่ แล้วคุณครูอ่ะชี้ให้นินชี้ให้นินเข้าห้องมาชี้ให้บอกว่าโอ้ ครูเหมือนเข้าพาราไดซ์เลย <laughs> เข้ามาในครูต้องยกมือไหว้ก่อนเลยแล้วครูเห็นพระ พระเยอะมาก คือครูอ่ะคือเขาจะเป็นการตรวจสุ่มเป็นเป็นการตรวจห้องแบบสุ่มตรวจนะคะคือไม่ได้แบบเคาะห้องแล้วแบบเฮ้ยวันนี้จะมาตรวจห้องนะอะไรเขาจะแค่บอกวันมาว่าแบบเราจะตรวจช่วงนี้นะ แล้วเขาก็จะสุ่มตรวจเลย แล้ววันนั้นหนูกลับบ้านนะเมื่อเมื่อไม่ไม่แน่ใจว่าเมื่อวานหรือเมื่อวันก่อนนี่แหละวันวันสองวันก่อนนี่แหละ แล้วครูแบบ เฮ้ยเมื่อกี้หนูไม่ได้ตดนะหนูหักนิ้วแล้วมันดังแล้วแล้วหนูก็แล้วครูแล้วแล้วหนูมาเจอครูแล้วครูก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยครูไปตรวจห้องน้ำหนึ่งมาแล้วนะ เนี่ยแล้วครูก็ถามว่าเนี่ยน้ำตกอะที่มีลูกแก้วเนี่ย ช่วยเรื่องอะไรไหมโชคลงโชคลาภอะไรไหม <laughs> อ๋อไม่ไม่เกี่ยวค่ะครูแบบว่า อยากฟังเสียงน้ำตกเฉยๆแต่ว่าลูกแก้วเขาแถมมา เป็นลูกแก้วสารพัดเพชรเขาแถมมาจริงๆก็จริงๆก็อยากฟังเสียงเฉยๆอะไรอย่างงี้ เป็นวัดป่าเลไลนะคะช่องดิฉัน <laughs> มีทั้งป่ามีทั้งพระอะไรอย่างงี้ เป็นวัดป่าเลไล <laughs> แล้วครูก็แบบเหมือนครูเข้ามาเจอใช่ไหมแล้วตรงหลังน้ำตกอ่ะมันจะมีมันจะมีเป็น เขาเรียกอะไรเป็นเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลียวล้นอยู่ตรงหลังน้ำตกซึ่งมันจะเป็นที่วางแฟ้มวางอะไรอย่างเงี้ยครูก็แบบนึกว่าหนูแบบมีทริคแบบเล่นมูเตลูแบบสาย สายแบบเล่นคงเล่นของเป็นทริคแบบเอาเอาเอาเถาวัลย์มาวางตรงนี้เอาน้ำตกมีลูกแก้วมีอะไรอย่างงี้เออ หนูก็บอกอ๋อไม่ได้เป็นทริคอะไรค่ะครูหนูเอาเอาเถาวัลย์ไปพันเฉยๆเพราะว่าเอาหญ้าไปปกเฉยๆเพราะว่ามันรก ตรงแฟ้มก็เลยเอาหญ้าไปปกตรงแฟ้มไว้ ครูครูนึกว่าหนูเล่นเล่นอะไรอะไรอย่างงี้ เคยไปไหมคะวัดป่าเลไลไม่เคยค่ะ อืม แล้วเหมือนเย็นวันนั้นที่กำลังนั่งคุยกันเรื่องแบบห้องใครเป็นยังไงแบบห้อง ห้องเป้นะเข้าไปอ่าไม่เล่าถึงห้องเป้อันนี้ให้ไปถามเไปเองว่า feedback จากครูเป็นยังไงนี่จะไม่เล่าแล้วเหมือนก็คุยกันว่าห้องใครเป็นยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วแล้วเหมือนวันนั้นน่ะ ก็เหมือนเราก็คุยกันเรื่องเรื่องสิ่งลี้ลับแบบเรื่องอะไรอย่างงี้ แต่ว่าไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้หมายถึงสิ่งลี้ลับในหอนะเหมือนเล่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วน้องก็แบบกลัวกันอะไรเงี้ยครูปิ่มก็เลยมาเลย ห้องห้องน้ำหนึ่งไปไปห้องน้ำหนึ่ง <laughs> เฮ้ยหนูก็มีพระไม่เยอะนะ สองสามสี่ ห้า <laughs> แต่คือมีไม่เยอะแต่อาจจะแบบองค์ใหญ่หน่อย อันนี้ทุกคนเคยเห็นพระที่เป็นพระเศรษฐีนวโกฏไปแล้วใช่ไหมที่องค์องค์แบบเป็นพระประธานแต่แต่อีกองค์หนึ่งทุกคนเคยเห็นหรือยัง อันนี้หลวงพ่อเย็นหลวงพ่อเย็นคือเป็นหลวงพ่อที่จังหวัดสิงห์บุรีใช่ไหมคะแล้วก็แบบ แม่ คือมีช่วงนึงหนูนอนไม่หลับที่หนูเล่าให้ทุกคนฟังว่าหนูนอนไม่หลับเพราะว่า มีเรื่องอะไรที่แบบกลัวมันทำให้เราแบบตอนแรกที่แบบปิดไฟนอนได้ไอ้เกือบจะปิดไฟนอนได้แล้วอะแต่สุดท้ายก็มีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราต้องแบบเปิดไฟนอนเออแล้วก็ไม่สามารถนอนคนเดียวเงียบๆได้ต้องแบบเปิดเพลงหรือเปิดอะไรแบบ รายการอะไรที่มันมีเสียงคนพูดอะไรเงี้ยไม่งั้นจะแบบกลัวแม่ก็เลยแม่ก็เลยอัญเชิญหลวงพ่อเย็นที่เป็นพระประธานอีกองค์นึงที่บ้านแม่บอกว่า เดี๋ยวอัญเชิญหลวงพ่อเย็นไปอยู่ที่กรุงเทพก่อนนะคะ ไปอยู่กับลูกก่อน เดี๋ยวแก๊สเดี๋ยวลงเดี๋ยวจะดิถ้าลูกแก๊สเมื่อไหร่เดี๋ยวจะนิมนต์หลวงพ่อกลับสิงห์บุรี <laughs> เอาไปอยู่เป็นเพื่อนเอาไปอยู่เป็นแบบไปคุ้มครองปกปักรักษาก่อนอะไรอย่างนี้ ทุกคนอ๋อทุกคนยังไม่เคยเห็นใช่ไหมอ่ะ อ่ะเดี๋ยวพาพาไปดูหลวงพ่อเย็นหลวงพ่อเย็นเนี่ยเป็นหลวงพ่อที่แบบศักดิ์สิทธิ์มาก อยู่หลวงพ่อเย็นเนี่ยเป็นพระที่อยู่แบบกับบ้านของน้ำหนึ่งมาตั้งแต่แบบ ตั้งแต่เกิดอ่ะคือเกิดมาก็เห็น พระ หลวงพ่อหลวงพ่อเย็นอยู่ในบ้านเลยอะไรเงี้ย เดี๋ยวแบบ เฮ้ยจะพาไปทางไหนดีอ่ะมันรกอ่ะอ่ะดูแล พาไปทางนี้ค่ะพา <laughs> ทางเดิม นั่นก็คือพาไปทางเพดานนะทุกคนทุกคนจะเห็นแค่เพดานนี่ ทุกคนพนมมือเฮ้ยหรือทุกคนเห็นแล้วอ่ะ นี่ค่ะ นี่นี่คือหลวงพ่อเย็นค่ะ มีพวงมาลัยด้วยพวงมาลัย แต่ว่า เริ่มเหี่ยวแล้ว <laughs> เอามาไหว้เมื่อวันพระใหญ่ทุกคนสาธุ สาธุนะ อ่า นี่นะคะ หลวงพ่อเย็นอยู่กับเราเราก็จะร่มเย็นเป็นสุขอันนี้พระเศรษฐีนวโกฏค่ะรวย <laughs> แล้วบนหัวนอนก็ยังเหมือนเดิมค่ะยังจะมีแบบมีแบบอ่ามี อ c เซสซอรี่เรียงรายเป็นแบบ อ่ะ อ่ะทุกคนเลิกไหว้ได้แล้วค่ะมาแล้วค่ะกลับมาที่เดิมแล้วค่ะ